อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์รอมฎอนการีมนี้เรามีนัดแห่งคุณความดีกันอีกครั้งกับงาน TMTV เพื่อเด็กกำพร้าเรียนศาสนาและคนยากไร้ร่วมละศีลอดให้เต็มอิ่มฟังศาสนาให้จุใจและละหมาดตะเราะเวียะห์แบบเย็นฉ่ำสบายกันที่ภัตตาคารสินธรสเต็กเฮาส์ในวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2560 ฟังศาสนาในเดือนแห่งผลบุญเพื่อเพิ่มพูนบารักัตและริสกีกับอุลามะชุดแรกคืออาจารย์อับดุลลาติฟตำราเรียงอาจารย์มนัสมัสอูดีอาจารย์อับดุลนาซีรปานมณีอาจารย์มูลซิดมันติเมาะอาจารย์ฮัชมีแอนดาริสอิหม่ามมุฮัมมัดวงอารีและอาจารย์มุฮัมมัดฟาวซีแยนาดำเนินการอภิปราย
ในหัวข้อบรรยาย อิสลามมาเพื่อใคร
แล้วชุดที่สองใครกันครับบังสและ
ชุดที่2มาเดี่ยวมาคนเดียวกับอาจารย์สมิธมาดาเรสในหัวข้อใครคือดวงใจของลูกชุดที่3ใครครับมามูด
ชุดที่ 3 จัดไปเลยครับชุดใหญ่ อาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุข อาจารย์อินยัสนาคนาวา อาจารย์ยูซุฟพงกวี ในหัวข้อบอกเล่า 90 แล้วชุดสุดท้ายใครครับบางยาซิน
ชุดสุดท้ายจัดใหญ่แบบคมชัดลึกกันไปเลยในหัวข้อไหนใครว่าบิดอะห์กับอุลามะระดับหินเหล็กไฟอาจารย์ฟาริดเฟนดีอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัดอาจารย์อามัดก่อพิทักษ์และอาจารย์อามีนเหมเสริมอย่าลืมเรียนรู้ศาสนาละศีลอดด้วยศรัทธาเพิ่มคุณค่าแห่งเดือนรอมฎอนกับงาน TMTV เพื่อเด็กกำพร้าเรียนศาสนาและคนยากไร้ประธานจัดงานฮัจญีสมหวังมหมัด
ประธานในพิธีฮัจญีอิสแมนบินซอและเจ้าของภัตตาคารสินธรสเต็กเฮาส์
17 มิถุนายน 2560 นี้ที่ภัตตาคารสินธรสเต็กเฮาส์แล้วพบกันอินชาอัลลอฮ์